สวัสดีค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ จัดประชุมชี้แจงให้ความรู้ตามกิจกรรม ส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ
คือหน่วยงานราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กลุ่มชุมชนทำไม้กวาด โดยภายในงานบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เป็นองค์กร ธรรมาภิบาล
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
ยึดมั่นอุดมการณ์แห่งความเป็นธรรม
จัดประชุมชี้แจงให้ความรู้ตามกิจกรรม
พี่น้องทุกคนจงจำ
ส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ
ชื่อย่อเรานั้นส สค. บุรีรัมย์
กลุ่มชุมชนทำไม้กวาด มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 40 คน
ภารกิจ มากมายหน้าที่ สรรสร้างความดีสู่สังคมไทย
และภายในงานมีดร.
ทำงานสุจริตโปร่งใสเคียงข้างประชาชนไทยขวัญใจชาวแรงงา
บุญถึงประเมินมงคลกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะแกโพรง
น
มาร่วมเป็นเกียรติกิจกรรมในครั้งนี้
ทำงานคุ้มครองแรงงานด้วยใจตรวจสอบความปลอดภัย
ซึ่งมีนางสาวมนรัตน์ทุนแก้ว
ในการทำงาน
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
ดำเนินการตามหลักกฎหมายแก้ไขปัญหาหลากหลาย
เป็นประธานในพิธีเปิด
ท่านแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้แทนสำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์และท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะวันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มา เปิดงานประชุมในวันนี้กับทางกลุ่มชุมชน ทำไม้กวาดนะคะ
โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน
เจรจากันตามหลักสุจริตใจ ทำงานด้วยใจคือสสค.
ดังนี้ สำนักงานแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตชวนนายจ้างเพิ่มสิทธิสวัสดิการแรงงาน
สำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์
ขับเคลื่อน
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบุรีรัมย์
เรื่องความปลอดภัยอาชีวอนามัยห่วงใยพี่น้องแรงงาน
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์
ตอบสนองนโยบายรัฐบาลยกระดับการทำงาน
และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
บูรณาการ Safety Thailand
ณ ศาลากลางหมู่บ้านหนองโคน
พัฒนามาตรฐานแรงงานไทย
หมู่ที่ 13 ตำบลสะแกโพรง
ก้าวหน้าอย่างมั่นใจก้าวไกลสู่สา
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
กล ทำงานเพื่อประชาชนเพราะเราคือคนของกสร หากท่านต้องการประสานติดต่อมาฟังกันเลยหนอว่าสสค.อยู่ที่ใด สถานที่ตั้งโปรดทราบเอาไว้ เราอยู่ใกล้ๆศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดบุรีรัมย์ คือหน่วยงานราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดบุรีรัมย์ คือหน่วยงานราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
และนี่คือผลงานของสมาชิกกลุ่มชุมชนทำไม้กวาด บ้านหนองโคน มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
คือหน่วยงานราชการของกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงาน